นิยายเรื่อง ทะลุมิติไปเป็นสาวน้อยเทมเมอร์ 3. เงินก้อนแรก จัดรูปแบบทีมออกรบ สามารถวางตำแหน่งสัตว์อสูรได้อย่างอิสระตามดุลพินิจของเทมเมอร์ หมายเหตุ ความแข็งแกร่งของทีมขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการวางตำแหน่งของสัตว์อสูร คงจะหมายความว่า ตัวโจมตีระยะไกลควรอยู่หลัง และวางสัตว์อสูรที่มี skill ป้องกันสูงๆไว้ด้านหน้าสุดอย่างนั้นสินะ ส่วนประกอบในทีมออกรบ ก็ไม่ควรจะมีแค่ตัวโจมตีทั้งหมด หรือตัวป้องกันเพียงอย่างเดียว แต่ควรคละคละกันไป ทั้งพลังโจมตี ป้องกัน และตัวซึ่งมี buff สนับสนุนร่วมด้วย ทีมถึงจะมีความสมดุล และมีโอกาสชนะการต่อสู้สูงขึ้น คลังสัตว์อสูร ปัจจุบันคุณมีสัตว์อสูรทั้งหมด 1/1 กระจิบ อยู่ระหว่างเรียกออกไปใช้งานด้านนอก สัตว์อสูรที่สามารถเรียกใช้เพิ่มได้ 0 ความสามารถพิเศษคลังสัตว์อสูรยังไม่เปิดใช้งาน ความสามารถพิเศษคลังสัตว์อสูรมันคืออะไร แล้วไม่มีปุ่มคำอธิบายเพิ่มเติมให้ฉันได้ศึกษาด้วยนะ สงสัยชะมัด มันจะเปิดใช้งานได้เมื่อไหร่กัน ไม่ว่าฉันจะพยายามมองหาหรือกดจิ้มที่คำว่า ความสามารถพิเศษของคลังสัตว์อสูรซ้ำแล้วซ้ำเล่าแค่ไหน ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบสนองกลับมา มันปกปิดเอาไว้ไม่ให้ฉันรู้ ความสามารถที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานคืออะไรกันแน่ หงุดหงิดชะมัด ในเมื่อดื้อดึงต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆขึ้น ฉันจึงเลื่อนไปที่หัวข้อถัดไป ช่องเก็บของทั่วไป จำนวนช่องเก็บของ 3/20 ไอเทมเปลี่ยนชื่อ 1/1 ยาฟื้นฟูพลังชีวิตเลเวล 1 10/10 ฟื้นฟูครั้งละ 1 หน่วยต่อ 1 วินาที เป็นเวลาทั้งหมด 10 วินาที ยาฟื้นฟูพลังมานาเลเวล 1 10/10 ฟื้นฟูครั้งละ 1 หน่วยต่อ 1 วินาที เป็นเวลาทั้งหมด 10 วินาที ไอเทมเปลี่ยนชื่อ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันโหยหามากในตอนนี้ ฉันอยากเปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนตัวตนใหม่ ในเมื่อร่างกายตายจากโลกเดิมแล้ว ชื่อมันก็ควรจะสาบสูญตามไปด้วย คุณต้องการใช้ไอเทมเปลี่ยนชื่อ กรุณากรอกชื่อใหม่ที่คุณต้องการเปลี่ยน ชื่ออะไรดีล่ะ ฉันควรตั้งชื่อใหม่ให้ตัวเองว่าอะไรดี เอาแบบเท่ๆ น่ารัก หรือน่าเกรงขามดีนะ เป็นเทมเมอร์ผู้ฝึกสัตว์อสูร ฉันควรใช้ชื่อน่ารักน่ารักดีกว่าไหมนะ เอาเป็นชื่อ มิริน ไม่รู้ว่าทำไมชื่อนี้ถึงผุดขึ้นมาในหัวได้ ทั้งที่มันดูแบ๊วเกินไป และไม่เหมาะกับสภาพเบ้าหน้าฉันเลยสักนิด ทว่าฉันกลับอยากใช้ชื่อนี้มาก คุณต้องการใช้ชื่อว่า มิริน กรุณายืนยัน คำเตือน สามารถเปลี่ยนชื่อได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ชื่อนี้แหละ ฉันว่าเข้ากับ character ของอาชีพที่ได้รับสุดๆแล้ว อีกอย่างมันน่ารักมากด้วยนะ มิริน คุณได้เปลี่ยนชื่อเป็น มิริน เรียบร้อยแล้ว ฮ่า ไม่มีอะไรให้ศึกษาเพิ่มเติมแล้ว ได้เวลาออกสำรวจโลกใบนี้สักที ฉันหยัดกายลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ตอนนี้ดวงอาทิตย์ที่ตั้งตรงอยู่กลางศีรษะ เริ่มเคลื่อนคล้อยต่ำลงแต่ยังไม่หมดแสงสว่าง ใช้เวลาในการศึกษาระบบไปพอสมควรเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว นาฬิกาก็ไม่มีให้ดู แต่คาดเดาจากทัศนียภาพคงปาเข้าไปบ่ายแก่ๆ น่าจะสักประมาณ4 โมงเย็น ฉันไม่รู้ว่าคืนนี้จะต้องไปซุกหัวนอนที่ไหน เริ่มมีอาการท้องร้องจากความหิวแล้วด้วย คันยุบยิบเพราะนอนคุกพื้นหญ้า รู้สึกอยากอาบน้ำมากๆเหมือนกัน กระจิบบินขึ้นฟ้าที ฉันจะใช้ skill ตาเหี่ยว ถ้ามองจากมุมต่ำแบบนี้เห็นเพียงแค่ทุ่งหญ้ากว้างเท่านั้น ต้องส่งกระจิบให้บินขึ้นฟ้าเพื่อมองจากมุมสูง เพื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แควก กระจิบร้องตอบรับ พร้อมโผบินขึ้นด้านบน ขนาดตัวของน้องค่อยๆลดระดับจนเล็กจิ๋ว คงบินขึ้นไปสูงมากแน่ๆ เปิดใช้งาน skill ตาเหี่ยว เมื่อร่าย skill เสร็จ ภาพต่างๆที่กระจิบเห็นจึงส่งผ่านเข้ามาในจอประสาทตาของฉัน ทุ่งหญ้าผืนนี้กว้างขวางมากจริงๆ ขนาดกระจิบบินขึ้นสูงขนาดนั้นยังมองไม่เห็นสิ่งอื่นนอกจากความเขียวขจีของใบหญ้า เอ๊ะ แต่ดูเหมือนที่ฝั่งขวาจะมีอะไรบางอย่างอยู่นะ กระจิบ ลองบินวนไปทางขวาหน่อย ฉันไม่รู้หรอกว่าคำสั่งที่เปล่งออกมากระจิบจะได้ยินหรือเปล่า เพราะระยะห่างระหว่างเรามันมีมากพอสมควร แต่พอพูดจบกระจิบกลับเอียงตัวบินไปตามทิศทางที่ฉันต้องการทันที แสดงว่าคำสั่งไม่จำเป็นต้องสื่อสารกันโดยใช้คำพูด ฉันอาจสามารถใช้กระแสจิต ส่งผ่านความต้องการของตัวเองไปที่สัตว์อสูรได้โดยตรง นั่นมันกำแพงเมืองนี่ รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากที่ได้เห็นสิ่งก่อสร้างซึ่งมาจากฝีมือมนุษย์ โลกใบนี้ไม่ได้มีแค่ฉันอยู่คนเดียวสินะ ว่าแต่ จะเดินทางไปที่เมืองนั้นได้ยังไง ระยะทางจากจุดนี้ที่ฉันยืนอยู่กับตำแหน่งที่ตั้งของเมืองห่างไกลกันลิบลิ่ว เป็นปัญหาที่ยากจะหาทางออก เดินเท้าไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกกี่วันถึงจะถึงจุดหมาย ฉันจะมีชีวิตรอดพ้นคืนนี้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ กลางวันยังอันตรายขนาดนี้ กลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหน ไม่อยากนึกสภาพ ฉันยืนครุ่นคิดไม่ตกด้วยความเคร่งเครียด จนกระจิบบินกลับลงพื้นมายืนข้างๆ น้องใช้หัวถูต้นแขนฉันเบาๆ คล้ายจะออดอ้อนตามเคย นั่นจึงทำให้ฉันจุดประกายความคิดบางอย่างขึ้นมาได้ ใช่ ฉันมีกระจิบ นอกจากน้องจะสามารถนำออกมาใช้ต่อสู้ คอยสอดส่องดูสิ่งอื่นๆในระยะไกล กระจิบยังสามารถใช้เป็นพาหนะได้อีกด้วย อะไรมันจะครบเครื่องขนาดนี้ ไม่ผิดหวังจริงๆที่เลือกน้องเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรก กระจิบ เราเข้าเมืองกันดีกว่า ฉันกระโดดขึ้นขี่หลังกระจิบ พร้อมใช้สองมือยึดจับกลุ่มขนน้องเอาไว้แน่น นี่คือการบินครั้งแรกในชีวิต มันไม่แปลกหากฉันจะเกิดความรู้สึกตื่นกลัวหรือกังวล แต่ก็แอบมีความตื่นเต้นแฝงอยู่ไกลๆ ไปโลด แกวก กระจิบทะยานบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง โดยมีฉันเกาะหลังไปด้วย กระแสลมพัดปะทะตามใบหน้าและร่างกายอย่างแรง จนรู้สึกคล้ายกับว่าจะพลัดตกลงไปด้านล่าง ด้วยความกลัวฉันจึงโน้มตัวกอดกระจิบเอาไว้ สูงชะมัด ตกลงไปคงซิแง่แก่แน่เลย แกวก พูดยังไม่ทันขาดคำ ร่างของฉันก็ร่วงหล่นลงจากหลังกระจิบอย่างไร้สาเหตุ ขนสีขาวหลุดติดมือฉันมากระหย่อมหนึ่งจากการขยุ่มเอาไว้ ก่อนหน้าที่ฉันจะดิ่งพสุธา รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างมาปะทะชนจากทางด้านขวา แล้วหลังจากนั้นสภาพก็เป็นแบบนี้ อีกนิดหัวฉันจะหม่งพื้นโลกแล้วจ้า แกวก แต่ดูเหมือนพระเจ้าจะยังไม่อยากให้ฉันได้พานพบกับความตายเป็นครั้งที่สองในรอบวัน กระจิบที่ตั้งหลักจากการถูกชนได้ รีบบินถลามารับฉันไว้ ฉันกลับมาอยู่บนหลังกระจิบอีกครั้ง พร้อมกับสังเกตเห็นตัวต้นเหตุที่ทำให้ฉันเกือบตาย อีแร้งตัวใหญ่สีดำกำลังพุ่งมาทางนี้ จิตสังหารรุนแรงดูคล้ายว่ามันกำลังหิวโซ และมองฉันเป็นอาหารอันโอชะ วันเวล สัตว์อสูรระดับ 5 เลเวล 50 สายพันธุ์ นักล่า พลังชีวิต 500/500 บังอาจมากนะนางแร้งชั่วร้าย มาประทุษร้ายฉันได้ยังไง แกต้องไม่ตายดีแน่ กระจิบจัดการมันเลยลูก ฉันชี้นิ้วพร้อมออกคำสั่งไปทางอีแร้งซึ่งกำลังบินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จ้องมองมันด้วยสายตาเกรี้ยวโกรธ ในบรรดาสัตว์ปีกทุกชนิด ฉันเกลียดอีแร้งที่สุด เพราะตอนเด็กๆเคยดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอีแร้ง มันเป็นสัตว์เจ้าเล่ห์เพทุบาย ชอบหลอกเหยื่อให้ไปตายและรอกินซากศพ ถ้าเป็นมนุษย์แล้วมีนิสัยแบบนี้ ฉันจะหนีให้ห่างเท่าที่จะทำได้ แควก กระจิบตอบสนองคำสั่งฉันอย่างรวดเร็ว เปิดโหมดโจมตีโดยมีฉันนั่งอยู่บนหลังคอยสั่งการ สกิลพายุโหมถูกปล่อยออกไป2ลูก แต่ดูเหมือนอีแร้งตัวนั้นจะบินหลบได้ มันยังคงพุ่งตรงเข้ามาหาฉันกับกระจิบอย่างไม่ลดละความพยายาม ระดับต่างกันกับกระจิบตั้ง30เลเวล ไม่มีความหวั่นเกรงบ้างเลยหรือไง แสดงว่ามันต้องหิวมากแน่ๆ ความหิวโหยคงทำให้มันหน้ามืดและบ้าบิ่น กระจิบโจมตีเต็มกำลัง ไม่ต้องห่วงนะว่าฉันจะตก ฉันจะเกาะให้แน่นๆ กล่าวจบฉันจึงตวัดวงแขนโอบรอบลำคอกระจิบเอาไว้ และปล่อยให้น้องได้ทำหน้าที่ของตัวเอง มั่นใจมากว่ายังไงกระจิบก็ต้องชนะ กระจิบเปิดโหมดโจมตีขั้นสุด ทั้งปล่อยสกิลพายุโหมอย่างต่อเนื่อง ถลาเข้าไปใกล้แร้งตัวนั้นแล้วใช้กรงเล็บข่วน ฉันรู้สึกได้ว่ากระจิบดูเป็นกังวล และไม่กล้าที่จะเข้าใกล้อีแร้งมากเกินไป คงเพราะกลัวว่าฉันจะได้รับอันตรายไปด้วย นกสองตัวต่อสู้กันอยู่สักพัก แต่ด้วยความต่างชั้นกันอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุดกระจิบก็ชนะด้วยท่าจิกทะลวง อีแร้งร่วงลงสู่พื้นหญ้าด้านล่างอย่างรวดเร็ว กระจิบลงจอดหน่อย กระจิบค่อยๆลดระดับการบินลงอย่างนุ่มนวล เมื่อเท้าของฉันแตะพื้น น้องก็ใช้หัวถูไถต้นแขนฉันอีกครั้ง นั่นจึงทำให้รู้ว่ากระจิบต้องการคำชื่นชม เก่งมาก เด็กดี เจ้าเป็นนกที่เก่งที่สุดเลย ฉันยกมือขึ้นลูบหัวกระจิบเบาๆอย่างนึกเอ็นดู ปกติเคยเลี้ยงแต่หมาจรจัดข้างถนน เพิ่งมามีประสบการณ์ได้เลี้ยงเหยี่ยวครั้งแรก ไม่คาดคิดว่าน้องจะขี้อ้อนขนาดนี้ วันเวล พลังชีวิต 10/500 กรุณาใช้ skill เพื่อจับสัตว์อสูร ฉันยืนมองอีแร้งตัวนั้น นอนพะงาบพะงาบหายใจรวยระรินอย่างไม่นึกสงสาร และไม่มีความคิดจะเอามันมาสะสมไว้ในคลังด้วย แต่ในเมื่อเลือกไม่ทำพันธสัญญา ทางเลือกที่สองคือฆ่าเพียงอย่างเดียว คนที่ไม่เคยลงมือปลิดชีพสิ่งมีชีวิตใดๆอย่างฉัน จะลงมือทำได้จริงหรือ เอ๊ะ ลืมไป เรามีกระจิบนี่หว่า ยืมมือสัตว์อสูรในการดูแลสังหารผู้อื่น ถือว่าเราเป็นคนชั่วช้าหรือเปล่านะ ช่างมันเถอะ อีแร้งตัวนี้พยายามจะเอาชีวิตฉันก่อน ถือว่าเป็นการป้องกันตัวละกัน กระจิบ ฆ่า เมื่อสิ้นคำสั่งแสนเย็นชาและเลือดเย็น กระจิบจึงใช้ skill จิกทะลวงปิดฉากชีวิตโสมมของวันเวลอย่างรวดเร็ว วันเวล พลังชีวิต 0/500 คุณ level up 13/100 มันนอนแน่นิ่งไร้ลมหายใจแทบเท้าฉันอยู่ชั่วครู่ ก่อนร่างกายจะเรืองแสงและสลายหายไป ทิ้งลูกกลมๆบางอย่างเอาไว้3ลูก นี่มันคืออะไร ฉันทรุดกายนั่งยองๆ ก่อนยื่นนิ้วไปจิ้มฟองอากาศสีทองที่ลอยอยู่บนพื้นตรงหน้า เปาะ คุณได้รับเซอร์คอเนีย คูณ 10 หน้าต่างระบบเด้งขึ้นพร้อมเปิดช่องเก็บของโชว์ขึ้นมา ที่มุมซ้ายล่างสุดมีคำว่าเซอร์คอเนียปรากฏพร้อมจำนวนที่เพิ่งได้รับ ดีที่มันมีคำอธิบายเพิ่มเติมเอาไว้ด้วย เซอร์คอเนีย คริสตัลสีเงินสุดล้ำค่า คุณสมบัติ หน่วยเงินตราที่ใช้ในไทม์เรต อ๋อ มันคือวัตถุที่เราเอาไว้ใช้แทนเงินนั่นเอง สามารถ drop ได้จากการสังหารสัตว์อสูรสินะ เจ๋ง อย่างนี้ฉันก็มีช่องทางรวยแล้วสิ ว่าแต่ไทม์เรตคือชื่อเรียกโลกใบนี้อย่างนั้นหรือ ฉันพับความสงสัยเก็บเอาไว้ แล้วหันไปสนใจฟองอากาศอีก2ลูก เปาะ คุณได้รับจะงอยปากวันเวล จะงอยปากวันเวล สามารถนำไปสร้างอาวุธระดับ 5 ได้ เปาะ คุณได้รับขนวันเวล ขนวันเวลสามารถนำไปสร้างชุดเกราะระดับ 5 ได้ วัสดุสำหรับทำอาวุธและชุดเกราะ ก็สามารถ drop ได้จากสัตว์อสูรพวกนี้เหมือนกัน แล้วระดับ 5 นี่มันคุณภาพเป็นยังไง ขั้นของอุปกรณ์มีทั้งหมดกี่ระดับกัน กระจิบ เราไปหาคำตอบให้กับเรื่องที่ฉันสงสัยจากในเมืองกันเถอะ ยืนงงอยู่ตรงนี้คนเดียวก็คงไม่มีทางรู้อะไรเพิ่มเติมได้หรอก ฉันต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับโลกใบนี้เพิ่ม อะไรคือไทม์เรตที่นี่คือที่ไหนกันแน่ แล้วสิ่งพวกนี้ที่ฉันกำลังพบเจออยู่มันคืออะไร ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ ติชม หรือวิจารณ์ได้เลยค่ะ น้อมรับฟังและนำไปปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น เพื่อการรับชมรับฟังที่ต่อเนื่อง อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ